สวัสดีครับรัฐคอหมูย่างครับ บรรยากาศยามมื้อเช้าโอ้อากาศดีครับครับพี่น้อง ครับ บ้านโพนสว่างครับ บ้านโพนสว่างตำบลศรีวิไลอำเภอเสลภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดครับผม มาเบิ่งครับ บรรยากาศโพนสว่างเป็นไดครับ ครับผม โอ้ อากาศดีครับยามมื้อเช้าครับ ฝนมันก็ตกไหมเออตกเช้าไหมครับ คืนนี้ฝนตกครับ ไก่ครับไก่โอ้ไก่ เลี้ยงไก่ครับ <laughs> ยามมื้อเช้าครับไก่ ครับโอ้บรรยากาศครับ เสียงนกครับ แต่ว่าฟ้าคือสิฝนย้านบ่อยู่ดอกครับมื้อนี้ตกอีกคือไดน้อน้อ ครับเบิ่งแหน่ครับ เสียงนกเสียงหยังโอ้ธรรมชาติดีอีหลีครับ ต้นไผ่โอ้ฝนถูกฝนนี่เขียวดีครับต้นไม้ครับ <laughs> ครับผมยามมื้อเช้าครับยามมื้อเช้าหกโมงกว่าๆครับหกโมงเช้าครับ ครับไก่น้อยครับ มาเบิ่งครับ คอกไก่ครับ พ่อพ่อวาดพ่อวาดสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับเอาคือบ่เข้ามาใน
โอ้เข้าไปอยู่ครับ เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อคอกหมูเพิ่นครับโอ้เพิ่นเฮ็ดไอ้ตะข่ายกั้นไว้อย่างดีกันยุงบ่พ่อวาดนี่
ยุ่ง เดี๋ยวยุคไดโนเสาร์เท่านั้น
ครับมาเบิ่งหมูพ่อวาดคือเก่าครับโอ้ ผ่านมาจักเดือนแล้วพ่อวาดนี่ ทันได้ทันได้ถึงเดือนนี้เนาะ
อีก อีกสองมื้อครบเดือนแล้ว
สองมื้อครบเดือนครับโอ้หมูโอ้ตัวใหญ่ไว้ครับพี่น้องเบิ่งเนี่ย ครับ หมูพ่อวาด หัวอาหารยังใส่สูตรเก่าเก่าบ่พ่อวาดนี่
หนึ่งผสมกับสองแล้วเริ่มผสมแล้ว
โอ้เริ่มผสมสองว่าซั่นพ่อวาดว่าโอ้ปฏิโต <laughs> โอ้หลายหลาย ครับโอ้ตัวใหญ่ครับ
ผสมเนี่ยมันชินแล้วมันเปลี่ยนเพิ่มเลยมันบ่กิน
อืมพ่อพ่อวาดว่าเบิ่งเบิ่งครับหัวอาหารครับ
ก็ยาก
ยังยังคือเก่าอยู่พ่อวาดแล้วก็ อยู่ในคอกคือเก่าครับ
อุ้มบ่ได้เรื่องว่านี่หนักแล้ว
พ่อวาดว่าบ่ไหวแล้วซั่นตัวใหญ่กว่าเก่าแล้ว เออโอ้
อยู่ประมาณ
จักโลเหรอพ่อวาดประมาณ
เกือบยี่สิบ
เกือบยี่สิบโลแม่นบ่ จักมื้อประมาณ สามอาทิตย์เนาะตั้งแต่เราคลิปลงไปคลิปแรก
ประมาณ
ครับมาเบิ่งผลงานเพิ่นเลี้ยงไว้ครับโอ้ใหญ่ใหญ่ไวครับใหญ่ไว เปลืองหัวอาหารบ่พ่อวาดเจ้านี่ใหญ่ขึ้นมากกว่าเก่าแล้ว
ตะกี้ อาทิตย์ละสอบ
อาทิตย์ละสอบ
ตอนนี้มันก็
เริ่มเริ่มสิเพิ่มแล้ว
สองสามสอบพอดีอาทิตย์นึง
อาทิตย์หนึ่งสามสอบ
สองสอบ
สองสอบเพิ่นพ่อวาดว่าสิบ
น่าจะน่าจะเริ่มสามแล้วเพราะสามสองเดือนแล้ว
จักตัวคือพ่อวาดนี่
สิบตัว
สิบตัวโอ้ใหญ่ใหญ่ไวครับใหญ่ไวเพิ่นเลี้ยงไหม ครับ โอ้ ครับเนียนกันอิงติ่ง ครับเบิ่งเบิ่งเบิ่ง
ปล่อยมันยางมันตื่น
ครับ
เอาฟอกมัน
พ่อวาดว่าอย่าอย่าเข้าไปอย่าเข้าไปวนมันหลายว่าซั่นพ่อวาดว่า ปล่อยให้มันย่างเนี่ยมาพี่มาพี่มาพี่ เอิ้นได้บ่นี่
ไว้
คือคือบ่บ่มีหู <laughs> มามาพี่มาพี่มาพี่ แต่เพิ่น เพิ่นย้านคนครับบ่กล้ากินอาหารครับ
ซีบูซีบู
ซีปูว่าซั่นชื่อหมูเพิ่น โอ้โอ้โอ้ ครับ เบิ่งกำลังแล้วกำลังเพราะว่าออกจากออกจากไอ้คอกแล้ว กำลังสิเริ่มมาย่างหาแล้วครับโอ้ตรงนี้เอ้านอนคือนอนเบิด หูกูซูกีซีอยู่ ตรงนี้งามๆครับพี่น้อง ครับเบิ่งครับเบิ่งโอ้ เจ้านี่ เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดจังได๋พ่อว่าเนี่ยยามอาบน้ำให้คือบ่อาบเลย คือละล้างแตะคอกอย่างเดียว
เมื่อมันแดดร้อนไปเลย
โอ้มื้อแดดร้อนจั่งค่อยเอาน้ำใส่ให้
อากาศจังซี่สีเข้าไปก็งานเข้าเลย
โอ้พ่อวาดว่าคันช่วงใด อากาศสิครึ้มๆจักหน่อยมื้อนี้ฝนสิตกครับคันมันเป็นร่มหนาวๆบ่บ่กล้าฉีดน้ำล้างตัวให้เขาครับ เพราะว่าพ่อวาดว่าย้านเขาเป็นหวัด หมู ย้านหมูเป็นหวัดครับ เบิ่งแหน่ครับนอนคูลูขี้ดี <laughs> เอาแล้วโอ้คักอยู่คักอยู่ เราเลี้ยงใหญ่ไวครับ ลุงรัฐก็บ่เคยเลี้ยงจักเที่ยดอก เห็นตั้งแต่อยู่ เขียงเพิ่นครับ มาเบิ่งวิธีการเลี้ยงเพิ่นมาเบิ่งแนวทางการเลี้ยงเพิ่นเพิ่นว่ามันเลี้ยงบ่ยากปานใดพ่อวาดว่าให้แต่หัวอาหารบ่พ่อวาด
อาหารคือ ซ่อมอากาศมันแล้วครับมัน แต่มันเป็นท้องไหลท้ายมันก็หาใบกระเสก
โอ้ใบผักใบใบหยังก็ใบผักเกษตร
ใบกระเสกใบกล้วยบ้านเฮานี่ล่ะ
กฐินนี่บ่
นั่นก็กินนี่
โอ้กฐินกับใบกล้วยให้เขากิน เป็นยาเป็นยาหยังยาท้องบ่
มันจึงบ่ฉี่ไหล
โอ้เป็นยาท้องเพิ่นเพราะว่ามันจั่งบ่ท้องเสีย นี่คือนี่คือสูตรของเพิ่นครับ เลี้ยงเทิงไก่เลี้ยงเทิงหมูพ่อวาด ครับเบิ่งเบิ่งครับเบิ่ง โอ้โหนอนนอนครับนอนเดี๋ยวนี้น้ำว่าฉีดบ่ได้ว่าซั่นพ่อวาดว่า ครับ โอ้ โอ้ เพิ่นต้องให้ให้ให้สองหม้องบ่หัวหัน
มันบ่พอซ่องพื้นที่
อืมเขาเขาเริ่มตัวใหญ่ขึ้นแล้วเอาเบิ่งครับเบิ่งใกล้ๆครับเม็ดหัวอาหารครับ ครับ
เบอร์สอง
อันนี้เบอร์สองบ่พ่อวัดบ่มีแต่หมูพี่น้องมีฮอดไก่ไก่ไก่พันไข่บ่พ่อวัด
แต่มันใครไม่ประโยชน์แจกมา
โอ้
หน้าน้ำท่วม
เอานี่อันนี้ไข่แล้วครับพวกไข่มีไข่อีกครับ
ออกมาหันแล้วมันอุ่นดิ
อืมจักจักตัวบ่พ่อวัดไก่ไก่นี่
ได้กับสิบตัวกัน
สิบตัว <laughs> อย่างละสิบ <laughs> พ่อวัดว่า
แต่แต่ว่าเมียมีผู้เดียวเลย
เมียครับไก่สิบตัวครับ ครับเบิ่งไก่แล้วเบิ่งหมูต่อครับโอ้เดี๋ยวนี้ให้หัวอาหารจักเที่ยแล้วพ่อวัดนี่
มันก็เริ่มที่แรกแล้วยังไม่เศร้า
อืมยามมื้อเช้าให้เที่ยแรกมื้อหนึ่งให้ให้จักเที่ยพ่อวัดช่วงเขาใหญ่ขึ้นมาประมาณนี่
สามเวลาอยู่
สามเวลาเช้าเที่ยงบ่
เที่ยงแรง
เช้าเที่ยงแลงเลยพ่อวัดว่าต้องให้เพราะ
คันสองเดือนก็จังเศร้าแรงกัน
เอาเป็นคือลดลงพ่อวัด
ก็แล้วแต่จังหวะหางเทียมาท่วงก็ใส่เลย
โอ้ <laughs> บ่ได้บ่ได้บ่บ่มีบ่มีบ่มีกำหนดเวลาดอกติแล้วแต่แล้วแต่คิดพ้อคือจั่งใดแต่ว่ามาตรฐานนี่คือสองก่อนแม่นบ่คันมันใหญ่ขึ้นมากว่าเก่า
มาตรฐานเขาก็เทใส่ถังไปเลยแหล้วแต่ว่าเอาถังออกก็คือบาทนี่เขาเลี้ยงแบบพื้นบ้านบ่ทุนบ่หลายคือพวกนายทุน
อืม
โรงงานฟาร์มใหญ่เขาเทไว้ตลอดเลย
ครับ
กินอัดเอาอัดเอาสามเดือนร้อยกิโลร้อยกิโล
โอ้
อันนี้มันบ่เกินเก้าสิบแต่เพราะว่าเขาเกลี่ยบ่บ่เต็มที่ร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับผม
เลี้ยงตามมีตามเกิดแต่ว่าก็พอมีกำไรอยู่
ครับเพราะว่าว่าให้หลายมันก็เบิดหลายเอาพอพอเขาใหญ่ก็พอแล้ว
คันเขาเลี้ยงกระตุ้นหมูฟาร์มมันก็ต้องให้กินตลอดยี่สิบสี่เลย
อืมครับผมเบิ่งเบิ่งโอ้ใหญ่ไวอีหลีครับพี่น้องมาสุดก่อนคลิปแรกมีแต่ตัวน้อยๆครับ
แต่ว่าเน้นความสะอาดคันความสะอาดบ่พอแล้วหมูก็มีปัญหาคือเขา
อืมเฮ็ดจั่งใดพ่อวัดล้างคอกล้างหยังรึ
กวาดกวาดเอา
กวาดเอา
แล้วก็ใส่เอาไปพึ่งไว้แดดให้มันบ่มีกลิ่นแห้ง
อันใดน้อ
ขี้มัน
โอ้
คันมันเอาไปโฮมกันไว้จักแมงวันจัก
ครับโอ้ก็คือ
กินชาวบ้านมาสิกลายมาได้เนาะมันบ่ดูแลความสะอาด
ครับผม ครับผมโอ
อยู่ในบ้าน
้ ครับ
กลายมาก็หงายทวนหงายทวน
อันนี้ ครับเพิ่นเลี้ยงเพิ่นเลี้ยงสิบตัวครับโอ้งามอีหลีครับพี่น้องขาวจูนพูนอยู่เบิ่งครับเบิ่งเบิ่งเบิ่งหมูเลาแหมหึสิแม่นอิ่มบ่เหรอนอนนอนไผนอนมันนี่รึจั่งใด
มันอิ่มมันอิ่ม
มันอิ่มโอ้เพิ่นให้หัวอาหารรอบหนึ่งแล้วครับลัดมาบ่ทันครับอันนี้รอบนอนกัดแข้วกอดๆอยู่ เอ๊ะพ่อวาดไอเปลี่ยนอาหารรอบรอบสองนี่คือสองเดือนเนาะพ่อวาด
เดือนละสูตร
เดือนละสูตร อันนี้ขั้นได้พอเดือนครับเพิ่นยังผสมอยู่เป็นบ่พ่อวาดเดี๋ยวนี้
ผสมอยู่
ผสมคือเอา
ผสมไว้จักสามมื้อมื้อที่สี่ก็จังเอาสูตรเต็มสูตรเดียว
โอ้เดี๋ยวนี้กำลังใส่สูตรสูตรสูตรน้อย
กินชาครับ
สูตรหนึ่งกับสูตรสองผสมกันอยู่ให้เพิ่นกินซะก่อนแม่นบ่พ่อวาดนี่
งาน
ครับบาดนี้พอสองเดือนปั๊บเฮาก็สิเปลี่ยนจากสูตรหนึ่งบ่เอาแล้ว
บ่
ครับผมที่เป็นที่เป็นสูตรสองไปเลย
สูตรสองไปเลย
โอ้พอฮอดสามเดือนเขาก็เปลี่ยนเป็นสูตรสามเลย
สูตรสาม
อืมสามเดือนนาซีนาซีเกือบร้อยโลพ่อวัด
บ่ถึง
บ่ถึงแม่นบ่
คันคันเขาให้ตลอดเทอาหารไว้ตลอดเลยร้อยกว่า
ร้อยกว่าโลว่าซั่นพ่อวัดว่า
ร้อยสิบ ร้อยเศร้าร้อยสิบร้อยเศร้าบ่อยู่
ครับผมโอ้เพิ่นเลี้ยงโอ้งามงามครับหมูมันมีแต่ตัวงามครับเพิ่นว่าช่วงนี้ยังให้อาหารสูตรสูตรหนึ่งผสมผสมสูตรสองอยู่ว่าเขายังน้อยอยู่ครับ
วันที่สองก็เปลี่ยนเป็นเต็มสูตรแล้ว
วันที่สองนี่ก็สิเปลี่ยนเป็นสูตรสองไปเลย
เพราะว่ามันจะครบสองเดือน
โอ้ครับผมโอ้ครับเบิ่งครับเบิ่งเพิ่นว่าเดี๋ยวนี้ผสมอยู่ก็คืออย่าอย่าบ่ทันได้เร่งคักปานใดเพราะว่าเขาเขายังยังน้อยอยู่ ประมาณนู้นก็สิได้มาอยู่นำพ่อวาดก็เกือบสี่เดือนแล้วครับมาจากเพิ่นอีกครับออกจากแม่มาสี่สิบมื้อมาอยู่นำพ่อวาดเกือบเดือนครับบัดนี้พอประมาณเขาได้สองเดือนพ่อวาดแล้วก็สิว่าเปลี่ยนหัวอาหารสูตรใหม่ครับเบิ่งครับเอานอนครับนอนเพิ่นอิ่มครับเพิ่นอิ่มอิ่มนี่สิบ่ไปไสมาไสครับ <laughs> นอนไปนอนมันครับโอ้โหเออเลี้ยงง่ายเลี้ยงง่ายบ่ต้องนั่นยากเอาใส่คอกไปเฮาก็หัวอาหารเทลงเลยพร้อมน้ำครับน้ำเพิ่นก็เตรียมก๊อกไว้แล้วครับนั่นก๊อกน้ำครับก๊อกน้ำครับเพิ่นตัวใดอยากก็ย่างไปกัดกินกัดครับปั๊บน้ำก็สิไหลออกเพิ่นก็สิได้กินน้ำครับเพิ่นพอเพิ่นต่อสายยางมาแล้วน้ำนี่สิไหลอยู่ตลอดเวลาครับเออเป็นสูตรเลี้ยงของเพิ่นครับนี่สองเดือนนะครับเพราะว่าเราเป็นคนขยันครับเลี้ยงเทิงไก่เลี้ยงเทิงหมูครับหมูไก่สิได้ผลแล้วไก่ก็ไข่แล้วครับไก่พันธุ์ไข่ครับไก่บ้านโอ้เพราะว่าครบวงจรอีหลีครับบรรยากาศยามมื้อเช้าครับอากาศดีครับยามมื้อเช้าเสียงนกเออฝนตกลงใหม่ๆต้นต้นไม้ก็เริ่มเขียวเอาไปยังเพราะว่าพายุเข้าหมู่บ้านนี่บ่
เอ้ยหักเบิด
หักเบิดซะเพราะว่าว่า
ไม่ยุ่งความนะ
ไม้ยูงเพราะว่าเราปลูกไม้ยูงไว้พร้อมครับ ครับผม คลิปนี้เอาไว้ซ้ำอีกก่อนครับพามาเล่นฟาร์มหมูพอวาดครับ ภูมิปัญญาชาวบ้านเนาะครับเราบ่ไปใส่ครับหาปลาบ่พอวัด หาปลาเลี้ยงหมูเลี้ยงไก่อยู่น้ำบ้านเฮานะครับ ก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดติดตามเราด้วยนะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ